อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบารอกาตุฮ์สลามไปยังผู้ปกครองและนักเรียนชั้นป .หนึ่ง ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้มาเจอกับคลิปการสอนภาษาอังกฤษของครูได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ Good morning everybody สวัสดีตอนเช้าค่ะนักเรียนค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสบายดีหรือเปล่า How are you today คือประโยคคำถามว่าสบายดีไหม ถ้านักเรียนจะตอบว่าสบายดีนักเรียนตอบว่าไงนะ I'm fine thank you ก็คือสบายดีครับ ขอบคุณมากนะครับที่ถาม and you แล้วครูล่ะคะเป็นยังไง ครูก็จะตอบว่า I'm fine thank you ครูก็สบายดีเหมือนกันค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ถามอ่านักเรียนค่ะ วันนี้มาถึงเรื่องของการอ่านนะคะ ประจำบทที่สอง บทที่หนึ่งเนี่ยเราไม่ได้อ่านกันนะคะ แต่เราก็ได้ท่องคำศัพท์กันไปบ้างตามคุณครูเนาะ ส่วนบทนี้จะมีการอ่านนะคะ จะมีการอ่านนะ ในหน้าที่ ห้าสิบสี่ ค่ะ Open your book page fifty-four fifty-four ก็คือ ห้าสิบสี่ นะคะ เปิดหน้า ห้าสิบสี่ หรือจะไม่เปิดก็ได้ดูจากในหน้าจอมือถือของนักเรียน หรือหน้าจอโน้ตบุ๊กของนักเรียนได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นประโยคการอ่านเกี่ยวกับการถามตอบจำนวนของสัตว์ที่เราเห็นในภาพ มีอยู่ สาม ภาพนะคะ แล้วก็มีสัตว์อยู่ สาม ชนิด ชนิดแรกคือ bird ที่แปลว่านก ตรงนี้นกหลายตัวเติม s ด้วย ก็กลายเป็น birds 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 นะคะ ต่อไปภาพที่สองถามจำนวนของเป็ดที่อยู่ในบึง คำว่าเป็ดภาษาอังกฤษก็คือ duck duck เป็ดหนึ่งตัว แต่ถ้าเป็ดหลายตัวก็คือ ducks ducks โอเคนะคะ ต่อไปภาพที่สามถามจำนวนของ fish ก็คือปลาค่ะ fish ปลา ปลาหนึ่งตัวก็ใช้คำว่า f i s s ตัวนี้ละค่ะ ไม่ต้องเติม s เพิ่ม ถ้าถ้าเกิดว่าปลาหลายตัวก็ไม่ต้องเติม s s เพิ่มนะคะ ตัวเดียวก็ s ก็ fish คำนี้แหละค่ะ <laughs> นะคะ อ่า มาดูกันเลยค่ะ การอ่านนะ เป็นประโยคถามตอบเกี่ยวกับจำนวนของสัตว์ที่เห็นในภาพ เดี๋ยวอ่านตามครูได้เลยนะคะ How many birds เดี๋ยวทำความเข้าใจเรื่องการอ่านนิดนึงนะคะ ขอให้นักเรียนเนี่ยอ่านตามหลังจากที่ครูได้หยุดอ่านในแต่ละประโยคเลยนะคะ เดี๋ยวครูได้จะอ่านทั้งหมดสองรอบ อ่านตามในคลิปนี้เลยค่ะ นักเรียนไม่ต้องอัดวิดีโอส่งกลับมาให้ครูหรือยังไงเลยนะคะ แค่นักเรียนทำการบ้านโดยการอ่านตามในคลิปนี้ มีอามานะกับครูนะ นักเรียนต้องอ่านคนละสองรอบตามครูนะลูกนะ นะคะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ How many birds อ่านเลยค่ะ พอครูได้หยุดนี้นักเรียนอ่านตามได้เลยนะ Birds birds birds. How many birds? One, two, three. Three birds.
ในประโยคนี้นะคะจะแปลว่า how many birds มีนกกี่ตัว birds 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 ก็คือนกหลายตัว นกหลายตัว นกหลายตัวใช่ไหมคะ how many birds เป็นประโยคคำถามอีกครั้งหนึ่งนะคะว่ามีนกกี่ตัว เราก็ไปนับจำนวนนกเลย one two three ก็คือ one two three มีนกหนึ่งสองสามสามตัวสามตัวภาษาอังกฤษใช้คำว่า three birds three birds ก็คือมีนกสามตัว โอเคไหมคะ ที่เป็นประโยคคำถามเพราะหนึ่งเลยขึ้นต้นด้วยคำว่า how ที่แปลว่าอย่างไร และมีเครื่องหมาย question mark หรือเครื่องหมายคำถามต่อท้ายประโยค ส่วนประโยคนี้เป็นการพูดถึงนกอะค่ะ birds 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 ก็คือนกนกหลายตัวนกหลายตัว แล้วก็ตรงนี้เป็นการนับจำนวน one two three ก็คือหนึ่ง สอง สาม และนี่คือคำตอบค่ะ three birds ก็คือนกสามตัวนะคะ ต่อไปประโยคต่อไป เดี๋ยวอ่านตามเหมือนเดิมนะคะ พอครูได้หยุดปุ๊บนักเรียนก็อ่านได้เลยนะ How many ducks? How many ducks? Ducks, ducks, ducks. How many ducks? How many ducks? One, two, three, four, five, six. Six ducks. อ่าสำหรับตรงนี้นะคะเป็นการถามจำนวนของเป็ดใช่ไหมคะ How many ducks หมายถึงว่ามีเป็ดจำนวนกี่ตัว Ducks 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 ตรงนี้ก็คือเป็นการถามว่าอ่าเป็นการบอกว่าเป็ดหลายตัว เป็ดหลายตัว เป็ดหลายตัวใช่ไหมคะอ่าส่วนตรงนี้ how many ducks ก็เป็นประโยคคำถามเหมือนเดิมอีกว่ามีเป็ดจำนวนกี่ตัว ตรงนี้เป็นประโยคคำถามนะเพราะมีเครื่องหมาย question mark และขึ้นต้นด้วยคำว่า how อ่าที่แปลว่า how many แปลว่าจำนวนเท่าไหร่จำนวนมากเท่าไหร่นะคะ ก็คือ one นับเลยค่ะ one two three four five six อ่ามีเป็ดทั้งหมดหกตัวนะคะ one two three four five six มีเป็ดทั้งหมดหกตัว ถ้าตอบว่าหกตัวก็คือ six ducks six ducks ก็คือเอาจำนวน six ขึ้นก่อนจำนวน six ที่แปลว่าหกขึ้นก่อน และตามด้วยคำนามที่คำว่า ducks ที่แปลว่าเป็ด โอเคไหมคะ แล้วก็คำว่าเป็ดต้องเติม s ด้วยนะคะคำว่า ducks ที่แปลว่าเป็ดต้องเติม s ด้วย ต่อไปค่ะ ประโยคตรงนี้ต่อนะคะ ประโยคเป็นเรื่องราวที่สามเรื่องราวของการนับจำนวนปลานะคะ พร้อมยังเอ่ย อ่านตามนะคะ How many fish? How many fish?
Fish, fish, fish. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ten fish. Ten fish. อืมเป็นการถามจำนวนปลาค่ะ How many fish มีปลาจำนวนมากเท่าไหร่ เขาก็บอกว่า fish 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 เป็นการเรียกปลา ปลา ปลา แล้วก็นับจำนวน one two three four five six seven eight nine ten ก็คือมีทั้งหมด สิบ ตัว ก็เอาจำนวนคำว่า ten ขึ้นก่อน ten และตามด้วยคำนามคำว่า fish ก็คือ ten fish ปลา สิบ ตัว โอเคไหมคะ ตรงนี้ไม่ได้มีอะไรยากเนาะ นักเรียนอ่านตามครูอีกรอบ คราวนี้จะเป็นการแบบอ่านรัวเลยนะคะ ไม่มีการแปลละ พร้อมนะคะ อีกรอบนะคะ How many birds? Birds, birds, birds. How many birds? One, two, three. Three birds. How many ducks? Ducks, ducks, ducks. How many ducks? One, two, three, four, five, six. Six ducks. How many fish? Fish, fish, fish. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, Ten fish. Ten fish อ่าเก่งมาก ๆ เลยนักเรียนค่ะขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับความร่วมมือกับการอ่านพร้อมกับครูเดียในวันนี้นะลูกนะ ขอบคุณมาก ๆ เลย เดี๋ยวเราจะไปกันที่หน้าต่อไปนะคะ จะไปกันที่หน้าต่อไปนะแป๊บหนึ่งนะคะ นักเรียนคะสำหรับการบ้านของนักเรียนที่ว่าครูเดียให้ลอกลงไปในสมุดนักเรียนทำได้ยังลูกทำได้ยังคะ ก็คือประโยคพวกนี้นะคะ ที่เราเพิ่งอ่านกันไปในหนังสือเมื่อสักครู่ เขียนลงไปในสมุดนะคะ เขียนตามใบงานที่ครูเดียให้ไปนะคะ How many birds แปลว่าอะไรเอ่ย มีนกกี่ตัว Three birds สามตัวใช่ไหมคะ ต่อไปข้อที่สอง How many ducks? How many ducks? มีเป็ดกี่ตัว หรือว่ามีเป็ดจำนวนมากจำนวนจำนวนมากเท่าไหร่ประมาณนั้นนะคะ Six ducks. Six ducks ก็คือหกตัว ต่อไป How many fish? How many fish? มีปลากี่ตัว อ่าในหนังสือเมื่อกี้ที่เราอ่านไปก็คือ ten fish ก็คือมีกี่ตัวคะ มี สิบ ตัว โอเคนะคะ ให้นักเรียนคัดลายมือ หรือว่าเขียนตามครูเดียลงไปในสมุดให้ถูกต้องตามนี้เลยนะคะครูเดียมีเส้นบรรทัดให้แล้วในใบงานนะคะ นักเรียนก็เอาไปเทียบกับในสมุดแล้วเขียนลงในสมุดได้เลยนะคะนะต่อไปค่ะมาดูการบ้านหน้าต่อไปนะคะ การบ้านหน้าต่อไปจะเป็นหน้าที่เท่าไหร่เอ่ย หน้าที่เท่าไหร่คะ หน้าที่หกสิบเอ็ดค่ะ หน้าที่หกสิบเอ็ดเป็นการเขียนตามรอยประนะคะ หน้านี้จะเป็นการเขียนตามรอยประ นับจำนวนของสิ่งของที่เห็นและเขียนตามรอยประตามจำนวนนั้นเลยนะคะ หน้าที่หกสิบเอ็ด ต่อไปดูที่หน้าหกสิบสอง หน้าที่หกสิบสอง หน้านี้นะคะ หน้าที่หกสิบสองทำอะไรเอ่ย อันแรก write the letter A and circle the right picture ให้นักเรียนเขียนตัวอักษร A และวงกลมภาพที่ถูกต้องตรงตามคำศัพท์ใช่ไหมคะ ให้เขียน A ตรงช่องว่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ให้แปล ถ้าเขียน A ที่คำแรกก็จะได้คำว่า A double P L E apple ก็คืออะไรคะ apple แปลว่าอะไร อ่าเราก็มาวงเลย ต่อไป R A T เติม R ตรงนี้นะคะ R R A T อ่านว่า rat แปลว่าอะไรเอ่ยเราก็วงภาพได้เลย P A N อ่านว่า pan แปลว่าอะไรเอ่ยอ่าเราก็มาวงภาพตรงนี้ได้เลยนะคะ ต่อไปให้เติมตัว B ค่ะ Write the letter B and spell the words ให้นักเรียนเขียนตัวอักษร B และสะกดคำศัพท์ ก็คือเอา B มาเขียนหน้าตัว E เลยค่ะ ก็จะได้เป็น B double E bee แปลว่าผึ้งใช่ไหมคะ อันนี้ก็เหมือนกัน B double O K book หนังสือ B I R D bird นก โอเคไหมคะ ต่อไปหน้าต่อไปไปที่หน้า หกสิบสาม ค่ะ หน้าหกสิบสาม ให้นักเรียนเติมตัวอักษรในช่องว่างนะคะ ให้ได้คำศัพท์ ให้ได้คำศัพท์ตามนี้นะคะ คำแรกก็ให้ได้คำว่า cat คำที่สองให้ได้คำว่า rat อ่าที่แปลว่าหนู คำแรกก็ให้ได้คำว่า sick คำที่สองคำที่สองก็ให้ได้คำว่า bird ที่แปลว่านกนะคะ คำแรกก็ต้องให้ได้คำว่า dog ที่แปลว่าสุนัข คำต่อไปก็ให้ได้คำว่า duck ที่แปลว่าเป็ด เติมอะไรเอ่ย ลองดูดีๆสิ เติมอะไรฮะนะคะ ต่อไปให้นักเรียนเขียนอักษร D ค่ะ ลงในช่องว่าง แล้วจะได้คำศัพท์ใหม่นะคะ ก็จะได้เป็น D double D O double L doll แปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่าตุ๊กตาก็โยงเส้นมาหาตุ๊กตาเลย D U C K อ่านว่า duck แปลว่าเป็ดก็โยงเส้นไปหาเป็ดเลย D O G อ่านว่า dog ที่แปลว่าสุนัขก็โยงเส้นไปหาสุนัขเลยนะคะ ตรงนี้นะไม่ได้ยากอะไรนะคะ ต่อไปหน้าต่อไปหน้านี้นักเรียนคงจะชอบกันก็คือให้นักเรียนเขียนตามรอยประครูจะสั่งการบ้านรัวนิดนึงนะคะ แต่ไม่ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะ นักเรียนค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะ ตามรอยประตัวแรกคือตัว A ค่ะ one บวก one ก็คือหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับอะไรคะ two apples two apples เขียนตามรอยประข้อหน้า A นี่นะคะ จะเป็นคำว่า apples ก็คือมีตัว A นำหน้าคำว่า apples นะ A พิมพ์ใหญ่แล้วก็ A พิมพ์เล็กนะคะ แล้วก็ทำหน้า B ต่อ ทำหน้าตัว B ต่อนะ เขียนรอยประตามหน้าตัว B ต่อนะคะ ก็คือ two บวกอะไรคะเนี่ย two บวก one ตรงนี้นะคะ ก็คือกลายเป็น three books นะคะ three books แล้วก็ต่อไปทำที่หน้าตัว D ต่อนะคะทำจนถึงหน้าตัว D ก็แล้วกันนะคะ ตรงนี้นะทำจนถึงหน้าตัว D นะ แค่นี้ก่อนนะคะทำจนถึงหน้า หกสิบหก แค่นั้นนะคะ ไม่ไม่ไม่ยากนะคะ นักเรียนทำวันละหน้าก็ได้นะ ฟังคลิปครูที่คุณครูอ่านสักสองอ่าอ่านตามสักสองรอบก่อนนะคะ แล้วก็นักเรียนก็มาทำแบบฝึกหัดวันละหน้านะลูกนะครูจะนัดส่งอีกทีนึงครูจะบอกในแชทนะคะสำหรับวันนี้ก็การสอนภาษาอังกฤษของป .หนึ่ง ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็รอชมในคลิปต่อไปอินชาอัลลอฮ์รอชมคลิปการสอนครั้งต่อไปนะคะอินชาอัลลอฮ์นะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์